สวัสดีครับผมชื่อปรัชญา ปุระหลานะครับหรือชื่อเล่นว่าบ๊อบนะครับวิธีการทำงานนะครับต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ก็คือเราเข้ามาบริษัทเนี่ยเราเห็นบริษัทว่าบริษัทมีความมั่นคงนะครับแล้วก็แผนกระดาษจ่ายโอเคจ่ายเร็วนะครับคราวนี้เราศึกษา เรื่องตำแหน่งศึกษาเรื่องการขึ้นตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง RD นะครับ1แล้วต้องเป็น Diamond แล้วก็มีรายได้ 60,000 บาทนะครับ GD ก็คือ มีรายได้120,000 120,000นะครับแล้วก็มีช่วยคนที่เราแนะนำตรงนะครับมีรายได้ 60,000 บาท นะครับก็คือเราวางแผนตรงนี้ก่อน นะครับแล้วทีนี้เราก็มาโฟกัสกันว่าใครที่จะเป็นคนที่เราแนะนำตรงนะครับแล้วก็ช่วยให้เขามีรายได้ 60,000 บาท แล้วก็ในช่วงเวลาการแข่งขันนี่คือ 6 เดือนนะครับแล้วก็คือ พยายามแยกมาว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะมีรายได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ภายในเดือนนี้เราจะมีรายได้เท่าไหร่แล้ว 6 เดือนเนี่ยมันจะถึงเป้าหมาย จะใช้จำนวนคนกี่คนนะครับก็คือเราทำการบ้านทุกวันแล้วก็วางแผนกันเป็นรายสัปดาห์นะครับแล้วก็นับผลงานกันไปเรื่อยๆครับ ก็คือพยายามให้ถึงเป้าหมายแล้วก็ให้ทันเป้าหมายครับโชคดีเช่นกันก็คือในทีมงานของผมเนี่ย มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของเราเนี่ย มีเว็บไซต์ในเครืออยู่แล้วนะครับประมาณเกือบ200เว็บไซต์นะครับในเว็บไซต์นี้ก็คือจะแยกนะครับแยกว่าความต้องการของแต่ละคน บางคนเข้ามาต้องการค้าออนไลน์นะครับเพื่อจะขายสินค้าบางคนเข้ามาเพื่อ อยากทำธุรกิจก็มี นะครับในส่วนนี้